ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันห้าร้อยสาม ยี่สิบ นาทีต่อมา อันชงชิวพานายหญิงผู้เฒ่าไปยังบ้านเก่าพ่อแม่ของเย่เฉิน ขบวนรถกันกระสุนของตระกูลอันออกจากคฤหาสน์หมื่นหลิว มุ่งหน้าไปยังเมืองเก่าจินหลิงอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน เย่เฉินกำลังขับรถจากเขตเมือง ทิศทางเดียวกับที่ตรงไปยังคฤหาสน์หมื่นหลิว เขาคิดที่จะไปที่บ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ ระยะทางเป็นเส้นตรงระหว่างคฤหาสน์หมื่นหลิวกับบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ใกล้กันมาก เพียงขั้นโดยเนินเขาสองลูก ดังนั้น เส้นทางจากเขตเมืองไปยังคฤหาสน์หมื่นหลิวและบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่จึงทับซ้อนกัน บนเส้นทางด่วนออกนอกเมือง เย่เฉินเห็นขบวนรถมาจากทิศทางตรงข้าม ก่อนออกเดินทาง หลี่ยาลินได้ส่งข้อความบอกเขาแล้ว วันนี้ยายของเขากำลังจะไปเยี่ยมบ้านเก่าพ่อแม่ของเขา ดังนั้นแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะขับรถผ่านกันด้วยความเร็วสูง แต่เย่เฉินก็ยังบอกได้ว่านี่เป็นขบวนรถของตระกูลอัน อย่างไรก็ตาม ในความคิดของเย่เฉิน เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนัก บุคคลที่ควรทราบเขาก็แจ้งให้ทราบหมดแล้ว เชื่อว่าด้วยบุคลิกและศักดิ์ศรีของเขา ไม่มีใครในจินหลิงจะเปิดเผยตัวตนของเขาให้ตายายของเขาทราบเมื่อมาถึงโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ หงฉางชิงได้เริ่มต้นการสอนในวันใหม่แล้ว เมื่อเย่เฉินมาถึง เขาเห็นว่านักเรียนทุกคนมีสมาธิกับการเรียน ดังนั้นจึงไม่เข้าไปรบกวนพวกเขา เพียงสังเกตสถานการณ์ของนานาโกะและชินเอ้าเสียที่นอกหน้าต่าง ในเวลานี้ สองสาวกำลังทำสมาธิบนฟูก ทำตามคำแนะนำของหงชางชิง หลับตาและหมุนเวียนพลังปราณที่แท้จริง เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจ ที่พบว่าภายในร่างของนานาโกะแสดงสัญญาณของการไหลเวียนของปราณที่แท้จริงแล้ว ดูเหมือนว่าในเวลาเพียงไม่กี่วันสั้นๆนี้ เธอจะเข้าใจความลึกลับการรับรู้สภาพภายในของตนเอง รวมถึงกุญแจสู่การเปลี่ยนแปลงพลังปราณที่แท้จริงในร่างกาย ตอนนี้นับได้ว่าเธอบรรลุขั้นเริ่มต้นของวิธีแห่งยุทธ สิ่งนี้สร้างความประทับใจให้กับเย่เฉินอย่างมาก สำหรับชินเอ้าเสียที่อยู่ข้างๆ เย่เฉินสามารถรู้สึกได้เช่นกันว่า ในเวลานี้มีพลังงานบางอย่างที่คล้ายกับปราณที่แท้จริง ก่อตัวขึ้นเป็นระยะระยะในร่างกายของเธอ แต่เธอยังไม่อาจรับรู้ถึงการทำงานของปราณที่แท้จริงในร่างของเธอเองได้ สถานะของตันเถียน เส้นลมปราณ และพลังปราณที่แท้จริงในร่างของเธอ เหมือนกับระบบพลังงานของรถยนต์ในสถานะสตาร์ท แต่สตาร์เตอร์ยังไม่ถึงความเร็วที่กำหนดสำหรับเครื่องยนต์ที่จะใช้ในการจุดระเบิดและเดินเครื่องจริง แม้ว่ายังไม่สำเร็จอย่างสมบูรณ์ แต่อย่างน้อยก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ตราบใดที่เธอยังคงพยายามอย่างหนักในทิศทางนี้ เชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นาน ก่อนที่เธอจะได้ตระหนักถึงการทำงานของพลังปราณที่แท้จริงอย่างเต็มที่ พรสวรรค์ของชินเอ้าเสียเมื่อเทียบกับนานาโกะแล้ว ดูเหมือนจะห่างกว่ากันไม่น้อย นอกจากหญิงสาวทั้งสองนี้ เย่เฉินยังกังวลเกี่ยวกับสถานะของเฉินจือข่ายและหงห้า เขาหันไปสนใจคนทั้งสอง พบว่าสองพี่น้องในตอนนี้อยู่ในระยะแมลงวันไร้หัว ยังไม่อาจรับรู้สภาพภายในได้แม้แต่น้อย เห็นผู้อื่นหลับตาด้วยท่าทางสุขุม หงห้าก็หลับตาเช่นกัน แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มตลอดเวลา เหมือนในใจเขามีแรงผลักดันอันแรงกล้า แม้ว่าเฉินจือข่ายจะไม่น่าเกลียดเท่าหงห้า แต่คิ้วของเขาก็ขมวดอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่าเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เย่เฉินรู้ดีว่าคนทั้งสองนี้ต่างติดอยู่ที่จุดสำคัญในการรับรู้สภาพภายใน หากไม่อาจรับรู้สภาพภายในได้ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหาตำแหน่งเฉพาะของเส้นลมปราณและตันเถียน และยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้พลังปราณที่แท้จริง การรับรู้สภาพภายในเป็นเรื่องลึกลับอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับที่ครูสอนดนตรีมักพูดถึงการเปล่งเสียงจากช่องอก และการเปล่งเสียงจากโพรงในศีรษะ คนที่เข้าใจก็สามารถเข้าใจได้ทันที ส่วนคนที่ไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้วิธีการเปล่งเสียงจากช่องอกและโพรงศีรษะ เรื่องแบบนี้ต้องค่อยๆสำรวจอย่างใจเย็น สัมผัสถึงบริบทของมันเท่านั้นจึงจะสำเร็จได้ บทที่ ห้าพันห้าร้อยสี่ ในเวลาเดียวกัน เมืองเก่าจินหลิง แต่เดิมขบวนรถของตระกูลอันเป็นที่สะดุดตามาก แต่เมื่อเข้าเขตเมืองเก่าก็ไม่โดดเด่นมากนัก แต่ยานพาหนะทุกคัน ยังคงคุ้มกันรถเพื่อการพาณิชย์ที่ยายและน้าใหญ่ของเย่เฉินโดยสารอย่างใกล้ชิด ในบ้านเก่าพ่อแม่ของเย่เฉิน ตู้ไห่ชิงและสูจืออยู่เพิ่งรับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย สูจืออยู่แต่งตัวรัดกุมหยิบกระเป๋าถือของเธอ ขณะเดียวกันก็พูดกับตู้ไห่ชิง แม่ ฉันจะไปมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์นะ ตู้ไห่ชิงพยักหน้าถามว่า อย่าขับรถเร็วนัก เที่ยงนี้จะกลับมาทานอาหารกลางวันไหม สูจืออยู่กล่าวว่า เที่ยงนี้ไม่กลับมา ฉันกับจือชิวจะทานข้าวเที่ยงในโรงอาหารที่มหาวิทยาลัย ด้วยฐานะหนึ่งในผู้นำของอีซูชิปปิ้ง ช่วงหลายวันนี้ ในแต่ละวันซูจืออยู่และเหอจือชิว จะร่วมกันเดินทางไปมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์จินหลิง เพื่อให้พ่อของเหอจือชิว เหอหยวนเจียงอบรมบทเรียนเพิ่มเติมให้พวกเธอ ตอนนี้ธุรกิจของอีซูชิปปิ้งเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ส่วนแบ่งการตลาดและรายได้จากการดำเนินงานก็สูงขึ้น แม้ว่าเด็กหญิงสองคนจะไม่มีปัญหาใดๆในการดำเนินงานกิจการขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์นี้ แต่การพัฒนาขององค์กรเติบโตเร็วเกินไป หญิงสาวทั้งสองกังวลว่าขีดจำกัดสูงสุดของอีซูชิปปิ้งจะถูกจำกัด เนื่องจากขาดประสบการณ์และความสามารถ ดังนั้นพวกเธอจึงมาหาเหอหยวนเจียง เพื่อศึกษาเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์ เหอหยวนเจียงเป็นศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์อันดับต้นๆ เขามีประสบการณ์และความรู้มากมาย สำหรับเด็กสาวทั้งสองเขาเปรียบเสมือนผู้นำทาง สูจืออยู่กำลังเปลี่ยนรองเท้าเตรียมพร้อมที่จะออกไปข้างนอก ในเวลานั้นเธอได้ยินเสียงเคาะประตูที่ลานบ้าน เพื่อรักษาความรู้สึกดั้งเดิมของบ้านเก่าหลังนี้ให้หลงเหลือไว้มากที่สุด ตู้ไห่ชิงเลือกประตูรั้วเหล็กเป็นประตูลานบ้าน แม้จะไม่มีกริ่งประตู แต่เสียงเคาะประตูก็ชัดเจนเหมือนกริ่งทองแดง สามารถได้ยินชัดเจนถึงภายในบ้าน สูจืออยู่รู้สึกงุนงงเล็กน้อยพึมพำว่า เช้าขนาดนี้จะมีใครมาที่บ้าน หรืออาจจะเป็นคุณเย่ ไม่น่าจะใช่ ตู้ไห่ชิงพูดโดยไม่รู้ตัว เย่เฉินไม่ได้บอกไว้หรือ ถ้าช่วงนี้มีใครมาสอบถามตัวตนของเขา ให้เราปิดปากเงียบไว้ ในเวลาที่อ่อนไหวเช่นนี้ เขาจะมาที่นี่ได้อย่างไร ขณะที่พูด เธอรีบพูดต่อว่า ฉันจะออกไปดู ตู้ไห่ชิงเปลี่ยนเป็นรองเท้าสวมออกนอกบ้าน รีบเดินออกไปเปิดประตู เธอเห็นหญิงชราและชายวัยกลางคนยืนอยู่นอกประตูผ่านประตูเหล็ก คนทั้งสองนี้คือยายและน้าใหญ่ของเย่เฉิน อย่างไรก็ตาม ยายของเย่เฉินแทบไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมาหลายปี และอันชงชิวก็แทบจะไม่ได้ติดต่อกับสื่อเช่นกัน เพราะเขามีหน้าที่รับผิดชอบทั้งภายในและภายนอกของตระกูลอัน ดังนั้นตู้ไห่ชิงจึงจำพวกเขาทั้งสองคนไม่ได้ เธอเดินไปที่ประตูถามว่า คุณสองคนมาหาใคร หญิงชราที่อยู่นอกประตูมองไปที่ตู้ไห่ชิง ยิ้มเล็กน้อยถามเธอว่า ฉันอยากทราบว่าคุณคือคุณตู้ ตู้ไห่ชิงใช่ไหม ตู้ไห่ชิงเห็นอีกฝ่ายสามารถเรียกชื่อของตัวเองได้ รีบพูดอย่างถ่อมตน คุณนะ คุณเกรงใจเกินไป ฉันคือตู้ไห่ชิง ขอถามว่าคุณคือ นายหญิงผู้เฒ่าอันพูดด้วยรอยยิ้ม ฉัน ฉันคือแม่ยายของเย่ชางอิง แม่ของอันเฉิงชี เวิงหุยิน ขณะที่พูด เธอชี้ไปที่อันชงชิวที่อยู่ข้างๆ กล่าวแนะนำ นี่คือลูกชายคนโตของฉัน เป็นน้องชายของเฉิงชี อันชงชิว อะ ตู้ไห่ชิงมองหญิงชราด้วยความประหลาดใจ อุทานออกมา คุณคือนาอัน รีบเชิญเข้ามา เชิญเข้ามา คุณอัน เชิญเข้ามาด้วย ขณะที่พูด เธอรีบเปิดประตูอย่างรวดเร็ว ในตอนแรกตู้ไห่ชิงไม่เข้าใจว่านายหญิงผู้เฒ่าอันมาหาเธอทำไม แต่ในไม่ช้าเธอก็ตระหนักว่า จุดประสงค์ของนายหญิงผู้เฒ่ามาที่นี่ไม่ควรเกี่ยวข้องกับเธอ เมื่อรวมกับเย่เฉินที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ เธอสรุปได้ทันที นายหญิงผู้เฒ่ามาที่นี่เพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับเย่เฉิน นายหญิงผู้เฒ่าอันและอันชงชิวกล่าวขอบคุณ เดินตามตู้ไห่ชิงเข้าไปในบ้าน ในเวลานี้ สูจืออยู่ก็ออกมาจากประตูด้านในเช่นกัน เมื่อเห็นหญิงชราและชายวัยกลางคนเดินเข้ามาในบ้าน เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสัย บทที่ ห้าพันห้าร้อยห้า ในเวลานี้ ตู้ไห่ชิงรีบแนะนำให้พวกเขาทั้งสองอย่างรวดเร็ว ขอฉันแนะนำให้คุณทั้งสองรู้จัก นี่คือลูกสาวของฉัน สูจือหยู จือหยู นี่คือคุณยายอันแห่งตระกูลอันในสหรัฐอเมริกา และนี่คือคุณอาอัน คุณยายอัน สูจือหยูโพล่งออกไปโดยไม่รู้ตัว นั่นไม่ใช่เย่ เดิมทีเธอเกือบจะหลุดปากว่าเป็นยายและน้าของคุณเย่ แต่เมื่อคำพูดมาถึงริมฝีปาก เธอก็ตื่นตระหนกในทันที ตนเองถือว่าเป็นคนฉลาด แต่เกือบทรยศเย่เฉินโดยไม่ตั้งใจ เธอจึงรีบพูดโดยไม่แสดงร่องรอยใดๆ นั่นไม่ใช่แม่ยายของลุงเย่หรือ นายหญิงผู้เฒ่าอันถามด้วยความสงสัย คุณหนูซูรู้จักช้างอิงด้วยหรือ สูจืออยู่รีบโบกมือ ปฏิเสธว่า ยายอัน คุณเข้าใจฉันผิด ฉันไม่รู้จักลุงเย่ ฉันเคยได้ยินคนอื่นพูดถึง หลังจากแม่ฉันย้ายมาที่นี่ ฉันได้ยินจากแม่อีกครั้ง ที่แท้เป็นเช่นนี้ นายหญิงผู้เฒ่าอันพยักหน้า ไม่ติดใจสงสัยอะไร เธอตรวจสอบอดีตของตู้ไห่ชิงและเย่ฉางอิงก่อนมาที่นี่ รู้ว่าตู้ไห่ชิงหมกมุ่นอยู่กับเย่ฉางอิงมานานปี และเกือบจะเสียชีวิตเพราะสิ่งนี้ เพียงแต่การที่ตนเองมาเยี่ยมเยียนตู้ไห่ชิงด้วยตัวเองค่อนข้างน่าอึดอัด ท้ายที่สุด ผู้หญิงที่อ่อนโยนและรอบรู้ที่อยู่ต่อหน้าคนนี้ อย่างน้อยก็เคยเป็นคู่แข่งด้านความรักของลูกสาวของเธอในระดับหนึ่งเช่นกัน และเธอก็ประสบความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับด้วยน้ำมือของลูกสาวของเธอ ในความเป็นจริง ตู้ไห่ชิงก็อึดอัดมากเช่นกัน เธอหลงรักเย่ฉางอิงมานานมากแล้ว แต่ไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งแม่ยายของเย่ฉางอิงจะมาหาเธอ เพื่อบรรเทาบรรยากาศที่น่าอึดอัดนี้ เธอหันไปพูดกับซูจือหยู จือหยู คุณไม่ไปมหาวิทยาลัยหรือ นี่สายมากแล้ว รีบไปเถอะ ซูจือหยูพยักหน้า พูดกับหญิงชราและอันชงชิวอย่างสุภาพ คุณยายอัน อาอัน คุณทั้งสองค่อยๆพูดคุยกับแม่ของฉัน ฉันยังมีเรื่องที่ต้องทำ ดังนั้นฉันต้องขอตัวก่อน แน่นอนว่าคนทั้งสองตอบรับด้วยความเกรงใจ หลังจากซูจืออยู่จากไป ทั้งสองเดินเข้าประตูด้านในบ้านเก่าหลังนี้ตามคำเชิญของตู้ไห่ชิง ทันทีที่เข้าไปในบ้าน หญิงชราก็เห็นว่ารูปแบบการตกแต่งที่นี่ยังคงเหมือนกับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เมื่อนึกถึงลูกสาว ลูกเขย และหลานชาย ที่นี่คือที่แหล่งพักอาศัยในช่วงสุดท้ายของชีวิต ในใจมีความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา หยาดน้ำตาก็หลั่งไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอกลัวเป็นเรื่องน่าหัวเราะสำหรับตู้ไห่ชิง รีบเบือนหน้าใช้แขนเสื้อเช็ดน้ำตา จากนั้นยิ้มแย้มพูดกับตู้ไห่ชิง คุณตู้ บอกตามตรงว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่ในรอบหลายปี ขอบคุณที่รักษาสถานที่นี้ไว้เป็นอย่างดี ตู้ไห่ชิงรีบพูดว่า คุณนา อย่าเรียกฉันว่าคุณตู้ เรียกฉันว่าไห่ชิงก็พอ หญิงชราพยักหน้าเล็กน้อย ถามตู้ไห่ชิงตามตรง ไห่ชิง ฉันรู้สึกเกรงใจที่ต้องมารบกวนคุณ แต่มีเรื่องบางอย่างที่ฉันคิดสอบถามจากคุณ ตู้ไห่ชิงรู้ว่าหญิงชราต้องการถามอะไร แต่เธอก็ยังเจตนาถามเธอกลับไป คุณนา คุณต้องการสอบถามอะไร หญิงชราถอนหายใจ พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หลังจากเกิดเหตุกับช้างอิงและเฉิงชี ชะตากรรมลูกชายของคนทั้งสองไม่ทราบชัด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พวกเราค้นหาทั่วโลกไปหลายครั้ง แต่ไม่พบเบาะแสใดที่เกี่ยวข้องกับเขา ฉันแค่อยากทราบว่า ตั้งแต่คุณอาศัยอยู่ที่นี่ คุณเห็นอะไรที่น่าสงสัยบ้างไหม มีชายหนุ่มอายุราว ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด ปีมาป้วนเปี้ยนแถวนี้บ้างไหม ตู้ไห่ชิงได้แต่โกหก พูดว่า คุณนา พูดตามตรงฉันไม่ได้สังเกต นี่เป็นเมืองเก่าของจินหลิง มีประชากรหนาแน่น ผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายมาก มีผู้คนเดินผ่านไปมาตลอดทั้งวัน ฉันไม่รู้สึกว่ามีคนทำตัวน่าสงสัยแต่อย่างใด หญิงชราพูดด้วยสีหน้าผิดหวัง เชิญเออเด็กคนนี้ ตั้งแต่ยังเด็กเป็นคนมีน้ำใจ เขายังกตัญญูต่อพ่อแม่มาก หลายปีที่ผ่านมาหากยังมีชีวิตอยู่ เขาจะกลับมาดูที่นี่อย่างแน่นอน เชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ สิบ บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ